สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ จะพาท่านผู้ชมมา ดู กิ่งเพมหน้าไต้หวัน ที่ผมได้ชำไว้นะครับ กิ่งนี้ เป็นกิ่งที่ ค่อนข้างจะมีอายุนะครับ ที่ผมได้ทำการชำไว้ วันนี้ ก็ ร่วมๆน่าจะ 3-4 เดือนได้นะครับ วันนี้ผมจะมาดูรากคุยดูรากกันว่า รากของเขาจะ เกิดเยอะหรือเปล่านะครับ ส่วนมากถ้ากิ่งที่มีอายุ รากเขาค่อนข้างที่จะเดิน ลำบากนิดนึง อาจจะออกมาให้เราได้ พอได้เลี้ยงดูกันได้แต่ว่ารากของเขาจะไม่เยอะ ถ้าจะให้รากเยอะๆก็ต้องเป็น กิ่งที่ไม่แก่เกินไป แต่เราถ้าเราที่ต้องการที่จะได้ไม้ตอโคนใหญ่เร็ว เราก็ต้องเสี่ยง ที่จะทำการ ชำกิ่งใหญ่หรือตอนกิ่งใหญ่ดู เพื่อจะ มีรากออกมาให้เราได้ เลี้ยงได้เล่นกันนะครับ ต้นนี้ก็ มีพอประมาณนะครับ รากของเขาก็ค่อนข้างจะ เกิดช้า สักนิดนึง ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่โดยออกมาด้านล่างตรงนี้ก็เห็นมี ลงมาข้างล่างที่ลงมาข้างล่างอาจจะเยอะกว่าข้างบน ส่วนด้านบนนี้ก็มีนิดๆ สำหรับ กิ่งที่มีอายุนะครับก็ ค่อนข้างรากจะ เดินช้านิดนึง แต่ก็พอที่จะมีให้เราได้ เลือกเล่น ผมก็จะ ใส่ลงไปกับในกระถางเพื่ออนุบาลเขาต่อไปนะครับว่า จะดูอีกสักระยะหนึ่งว่า เขาจะมีรากฝอยออกมาให้เรามากน้อยแค่ไหน ก็จะใส่ลงไปในกระถางเล็กแบบนี้ ซึ่งคนไหนมีกระถางใบใหญ่ก็สามารถที่จะใส่ ใบใหญ่ๆ เป็นกะละมังแบบ ประมาณสัก10 นิ้ว 20 นิ้วก็ประมาณนั้นก็ลอง ใส่ดูได้นะครับ ผมก็จะเอาดิน โปะไว้ตรงโคนมัน เหมือนเดิมไว้ก่อนนะครับสำหรับ ต้นนี้ แล้วลองดูว่า หลังจากนี้ไปสัก2 เดือน เขาจะมีรากออกมาให้เราได้ เลี้ยงสร้างเป็นบอนไซต่อไปหรือไม่ สำหรับต้นนี้ก็ดูว่าจะเลี้ยงเป็นแนวเอ็นชาย หรือทำเป็นต้นเอี้ยวก็ยังตอนแรกมันจะมี ตากิ่งอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ แต่เขาไม่แตกออกมาก็จะมาแตกด้านข้างแล้วก็แตกด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าต่อไปเนี่ยถ้าเขามีรากออกมาถ้าเกิดว่าแตก กิ่งออกมาตรงช่วงไหนเราก็ค่อยมา ปรับแต่งรายละเอียดกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ ขออัปเดตคลิป ต่อเพมหน้าที่ปักชำไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผมทำคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ